แหม scatter นี่มีแวบมาบ่อยๆแวบมาบ่อยแวบมาแล้วต้องแตกด้วยนี่ไงคูณ4ไปดิคูณ3ไปดิคูณ3คูณ3มาแล้วว่ะเฮียเล่นให้ดูนี่ไงเป็นอย่างนี้นี่ไงแตกไปหนึ่งอู้คูณ2ว้าวช็อตนี้อู้โคตรว้าวครับคูณ3มาไหมล่ะวายมาคูณ2แล้ว คูณ3มาJ มาคูณ3ยกกระดานเอาว่ะคูณ4โอ้โหขึ้นคูณ4ครับต่อไปมี K มาก่อนให้ไอตัวนกประหลาดโอ้ยนกประหลาดเข้าจริงได้ Y ตัว2อู้ได้ Y ตัว3ด้วยคูณ3ไปคูณ4อู้ไม่ขึ้นคูณ4คูณ4มา สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้มาอยู่กับเฮียชัยแลมโบกันอีกเหมือนเคย วันนี้เฮียก็มากับเกมไดโนเสาร์นั่นเองนะครับแหม อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันวันนี้จะลองมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง นะอย่างที่บอกครับวันนี้มากันด้วยทุนน้อยๆเหมือนเดิมนะจัดกันไปที่ไม้ละ4 บาทจ้าไปดูกันหน่อยสิ เป็นไงเกมไดโนเสาร์นี่มันจะว้าวสักแค่ไหน ไปดิแต่ละตัวนี่ไม่รู้ชื่อเลยว่ะแต่มันภาพมันก็สวยดี แตกตอบคูณ2ไปสิครับแตกต่อไปครับ คูณ3คูณ3ไม่มาคูณ1ไปก่อน คูณ2โอ้โหแตกยกกระดานครับทุกคน ลุ้นอย่างเดียวนะจ้านี่ scatter เท่านั้นจ้าที่เรากำลังตามหาอยู่โอ้โหไปกินแตะเขียวทั้งกระดานไม่ได้ แหม scatter นี่มีแวบมาบ่อยๆแวบมาบ่อยแวบมาแล้วต้องแตกด้วยนี่ไงคูณ4ไปดิคูณ3ไปดิคูณ3คูณ3มาแล้วว่ะคูณ4ไป ไม่ขึ้นคูณ4ไม่เป็นไรยังได้อยู่มาที่คูณ4จบกันไปรอบนี้ แตกแบบนี้ คูณ2ไม่มาจ้ะอะไรอันนี้ก็เล่นกันให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามเอาไว้ดูตอนกินข้าวนะดูตอนก่อนนอนรับรองเลยว่ากินข้าวก็อร่อยนอนหลับก็ฝันดีจ้า ดูกันฟินๆดูกันเพลินๆนะไม่ต้องเล่นเองเฮียเล่นให้ดูนี่ไงเป็นอย่างนี้นี่ไงแตกไปหนึ่งอู้คูณ2ว้าวช็อตนี้อู้โคตรว้าวครับคูณ3อู้คูณ4มา แตกไปคูณ3ดูสิว่าจัดกันไปกี่ดอก โอ้โหทุกคนบอกได้คำเดียวเลยครับว่าแจ่มโบะ115 บาทจ้าไปขยับงบประมาณกันหน่อยดีกว่านะเพื่อความตื่นเต้นมาเพื่อความตื่นเต้นนี่ไงไปอีกหนึ่งเพื่อความตื่นเต้นโอ้แล้ววายคูณ2ขยับงบ จัดไปดิเคไม่มาช่องแรกอะไรกันครับเนี่ยอู้และเคมารอบนี้แทนไม่เป็นไรให้อภัย 50% ไปอีก scatter มา2ตัวว่ะลุ้นอย่างเดียวนะตอนนี้ขอให้ scatter เข้าอยากเห็นกันว่ามันจะแตกยังไง โอ้โหรอบนี้ K มา K มาแล้ว Q โอ้โห J มาทั้งแถวเลยว่ะไม่เป็นไรรอบนี้มารอลุ้นได้อีก นี่ไง10มาแล้วรอบนี้10มาแล้ว J มาอีกนะคุณ3มาคุณมี Y ตรงกลางแต่ไม่แต่คูณ3อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียดายโคตรโคตร ไปไป10มาหน่อย10มาหน่อย ตัวไดโนเสาร์มาคูณ2แล้วคูณ3คูณ3ไม่ขึ้น ยังไงสิ คูณ1กันใหม่คูณ1กันใหม่รออย่างเดียวนะจ๊ะ scatter จ๋ามาหาเฮียหน่อย อยากจะสุดจัด อยากจะสุดจัดต้องได้สุดจัด มาไหมล่ะ Y มาคูณ2แล้ว คูณ3มาJ มาคูณ3อยู่กระดานเอาว่ะคูณ4โอ้โหขึ้นคูณ4ครับขึ้นคูณ4คูณ5ไม่ต่อคูณ5โอ้ยเสียดายแต่ก็ยังดีที่คูณกันมาแบบนี้ คูณมาแบบนี้J มาอีก ไปคูณ1ไปคูณ2 scatter อะไรเล่า scatter มา4ดิมาแค่ตัว2ตัวมาทำไม มาทั้งทีต้องมาแบบ4ตัว Q 2ไปอีกแล้วครับคูณ2ไปครับ Q มาคูณ2คูณ3ไม่ไหล ต่อไปอย่างนี้ K มาก่อนให้ไอตัวนกประหลาดอุ้ยนกประหลาดเข้าจริงได้ Y ตัว2อู้ได้ Y ตัว3ด้วยคูณ3ไปคูณ4อู้ไม่ขึ้นคูณ4คูณ4มาคูณ5ไหม ไม่คูณ5แต่ได้รับรางวัลก้อนโตจ้า อย่างนี้ก็ถือว่าแจ่มโบ๊ะ นี่ไงจัดไปดี200บาทจัดไปดี ดี200บาทจัดไปดี แม่เกมนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับเกมไดโนเสาร์ในวันนี้นั่นเองและถ้าใครดูนะสนุกแบบนี้เห็นแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วย และเจอกันใหม่กับเฮียชัยที่ช่อง YouTube เฮียชัยแรมโบเวลา 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะสำหรับวันนี้เฮียต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า